จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทิน ใจ
วันนี้ก็คงจะได้คุยเรื่องที่ เป็นสิ่งที่เป็นหัวใจของ การศึกษา เขาเรียกว่าปรัชญาการศึกษา เพราะว่าไม่ว่าเราจะเรียนอะไรก็ตามที ถ้าหากว่า มาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเหลือเพียงอย่างเดียวคือจรรยาบรรณของสิ่งนั้น สังเกตไหมว่าเวลาที่เราเรียนเนี่ย พอถึงระดับปริญญาเอกแล้ว เขาจะใช้คำว่า PhD PhD ก็คือเรื่องของ ปรัชญาละ จุดสูงสุดของวิชาที่เรียน นั่นคือจิตสำนึกของ สิ่งต่างๆที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ย จะมีคุณค่าหรือไม่ อยู่ที่ว่า มีจิตสำนึกต่อ สิ่งที่เรียนมามากน้อยแค่ไหน
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ
โดยธรรมชาติของมนุษย์แล้วเนี่ย โดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย 80% ของมนุษย์เนี่ยจะเห็นแก่ตัว 80% มี 20% เนี่ยเห็นแก่ส่วนรวม คนที่เรียนไม่เก่งบางทีเนี่ย เพราะว่าเห็นแก่ส่วนรวมจนเกินไปเรียนหนังสือก็ไม่ค่อยจะเก่งแต่บางคนเก่งสองอย่างนะ เก่งสองอย่าง ฉะนั้นโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย เมื่อความเห็นแก่ตัวมันมีอยู่ มันก็จะทำให้คนนึกถึงตัวเองมากกว่าคนอื่น พอนึกถึงตัวเองมากกว่าคนอื่นเราก็จะเห็นว่า คนที่มีศักยภาพสูงกว่าก็จะได้เปรียบคนที่มีศักยภาพต่ำกว่า ฉะนั้น คนที่มีโอกาสจึงได้โอกาสมากกว่าเสมอ คนที่ด้อยโอกาสจึงหมดโอกาสตลอดเวลา ในสังคมเนี่ยก็จะมีคนอย่างนี้เกิดขึ้น
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข
บางทีวิชาความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ย มันยังไม่ได้ตอบว่าเอ๊ะจรรยาบรรณคืออะไรด้วยซ้ำไป มันมีแต่บอกว่าฉันจะต้องเก่งที่สุดฉันจะต้องรู้ฉันจะต้องเรียน ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่ง การแข่งขันมันสูงจรรยาบรรณก็น้อย เมื่อการแข่งขันสูงเนี่ยจรรยาบรรณน้อยทุกอย่าง ถ้าเราแข่งขันอะไรก็ตามทีเรามุ่งชัยชนะ ที่ตัวเราเราไม่ได้มุ่งชัยชนะที่ตัวคนอื่น เช่นนักมวยที่ขึ้นเวที แม้จะบอกว่ากติกาอย่างนั้นกติกาอย่างนี้ แต่ว่าเป้าหมายเนี่ยคือต่อยอีกฝ่ายหนึ่งให้ล้มลงแล้วก็เอาเข็มขัดมาใช่ไหม ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ล้มลงเข็มขัดก็เอามาไม่ได้ ถ้าเราถูกต่อยเราก็ เสียเข็มขัดไปอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในทางจรรยาบรรณแล้วเนี่ย จรรยาบรรณของอะไรก็ตาม ท่านบอกว่า คนที่ต่อย คนอื่นให้ล้มแล้วได้เข็มขัดเนี่ย ยังไม่ถือว่า จรรยาบรรณ แค่มีกำลังมากกว่า แต่ใครก็ตามถ้าหากว่าพยุงคนที่ล้มให้ลุกขึ้นยืนได้ นั่นเริ่มเป็นที่มาของจรรยาบรรณแล้วนะ นั่นแหละเป็นที่มาของจรรยาบรรณเพราะอะไร มันกระตุกที่จิตสำนึกละ ไม่ใช่คู่ต่อสู้ไม่ได้มองว่าเป็นคู่ต่อสู้
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น
ฉะนั้นเวลา
ขจัดสิ้นมลทิน
ที่เราพูดถึงจรรยาบรรณ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ย มันจะต้องมีแรงบันดาลใจพอสมควร เพชฌฆาตคนหนึ่ง เวลาที่ส่งคน ที่ถูกตัดสินประหารชีวิตเข้าไปเนี่ยนะ แกยิงเปรี้ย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 งทุกทีเลย แกยิงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง แกถือว่าแกทำตามหน้าที่ วันหนึ่ง เพชฌฆาตคนนี้รู้ว่า คนที่ถูกตัดสินประหารชีวิตซึ่งเขาจะต้องยิงเป้าวันนี้ เป็นเพื่อนแก เป็นเพื่อน หมายความว่าเพื่อนที่รู้จักสนิทสนมกันเนี่ยไปทำผิดมาแล้วเขาตัดสิน ว่าได้รับการประหารชีวิต แล้วเข้าซองวันนี้ เป็นเวรของแกจะต้องไปยิงเป้า แกทำยังไง ถ้าเป็นคุณหมอนี่ไหวไหม เข่าอ่อนไหม เข่าอ่อนนะยิงไม่ลงกดไกลไม่ได้จริงไหม เขาก็ผ้าปิดตาปิดเรียบร้อย ก็ เอาเป้าไว้ ตรงกลางอกหัวใจ แค่ไปยืนแล้วก็ลั่นกระสุนเคยไปเห็นห้องเพชฌฆาตไหม ยังไม่เคยเห็นใช่ไหมห้องเพชฌฆาตนั่นแหละ วันนั้นแกลาออกเลยนะ งดไม่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ลาออกตั้งแต่วันนั้นไม่เป็นเพชฌฆาตอีกเลย จิตของแกเนี่ย มันมาละความรู้สึกมัน มาว่าไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้ว ไม่กล้าทำสิ่งที่ตัวเองรู้เข้าใจ แต่คนอื่นทำไมทำได้ล่ะ ก็รับราชการมาตั้ง 20-30 ปีก็เป็นเพชฌฆาตฆ่าคนมาตั้งเยอะ ทำไมทำได้ นี่ไงจิตสำนึก เพราะฉะนั้นจิตสำนึกเนี่ย มันจะต้องมีแรงบันดาลใจสูงมากมันถึงจะเกิด มันจะต้องมีแรงกระตุกมากถึงจะเกิด
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ